ป๊าด พี่น้อง ลองเบิ่งกอข้าวละ ข้าวเหนียวที่ผมดำเป็นแถวครับพี่น้อง ข้าวเหนียว ดกข 10 ดำเป็นแถวห่างๆ มาโฮงมาแฮงครับ ย้อนว่าย้านกล้าบ่พอก็เลยดำห่างๆ ถิ่มๆ ไว้ เอาไปเอามาเบิ่งติล่ะพี่น้อง ปุ้ย สะออนกอข้าว นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งกอใหญ่ๆ ครับพี่นี่ กอน้อยก็มีคือกัน บ่แม่นว่าสิมีแต่กอใหญ่ นี่กอน้อยก็บ่น้อยปานใดดอก เบิ่งติล่ะพี่น้อง เบิ่งกอใหญ่ๆ เพีย ป๊าด มันล่ะเป็นตาออนซอนเด้ล่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ กอข้าวแหม ว่าแม่นปลูกในกระถางเอาโลด ส่ำอันก้นกระถางแหมพี่น้อง ส่ำคุถังเอาโลดพี่น่ะ พี่น่ะ โอ้ย เป็นตาออนซอนพี่น้อง คักแน่ยังวะ พุ้นน่ะ ข้าวเหนียวดอ อู้นกำลังมานพี่น้อง กลมแล้ว กำลังสิมานละวะนี่ เป็นสีกลมๆ คักเลยพี่น้อง โอ้ย งาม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  ออนซอน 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 ดำนาเป็นแถวครับพี่น้องครับ ทำนายุคใหม่ บ่าวเอ๋ บ้านสวนโฮมฮัก